ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการใช้ video conference Vroom ของ True นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาอนุญาตให้เราใช้ฟรีอยู่นะครับ ตัววิดีโอ Vroom นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ใช้ได้สองวิธีก็คือเข้าที่เว็บเบราว์เซอร์หรือว่าใช้ผ่านมือถือนะครับ ก็ใช้ไปที่แอป Vroom นะครับ ตอนนี้เราเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็ Vroom นะครับ ของ True ใครไม่เป็นเลยก็คลิกไป ก็จะมาเจอ Vroom อันแรก คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็น เอช ที ที พี นะครับ vroom dot true ไว้ส่วน world dot com นะครับ ตัว Vroom เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะมีชื่อห้องสนทนา ซึ่งห้องสนทนานี้จะแรนดอมไปเรื่อยๆนะครับ เป็นห้องที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็ไม่ไม่แนะนำให้ตั้งชื่อเอง ซึ่งเป็นชื่อเฉพาะ เช่น ชื่อว่าห้องคุณนาทีอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเมื่อใช้ไปแล้วก็จะต้องเปลี่ยนทันทีนะครับ หลังจากประชุมเสร็จนะครับ เนื่องจากระบบความปลอดภัยได้สูญเสียไปแล้ว ในมุมขวาบนนะครับ จะมีตัว Setting อยู่นะครับ เราสามารถเข้ามา Setting ค่ากล้อง ค่าไมโครโฟน แล้วก็ตัวลำโพงได้ที่นี่นะครับ แล้วก็สามารถตั้งชื่อของเราได้นะครับ สมมุติว่าไม่ชอบตัวนี้ อาจจะตั้งเป็นนทีโพอุไรก็ได้นะครับ พอเราอยากได้ห้องสนทนาชื่อนี้นะครับ เราก็จองห้องนี้เลยนะครับ กด go จองไปแล้วนะครับ จะไม่มีใครซ้ำเราแล้วนะครับ นี่คือห้องของเรา เราสามารถกำหนด password ได้ที่ add password นะครับ ผมพิมพ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ copy ลิงก์นี้นะครับ ส่งให้เพื่อนเรานะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะประชุม meeting กันที่ Vroom ห้องนี้นะครับ โดย อ่า ผมก็จะสมมุติว่าส่งไปให้คุณราชศักดิ์แล้วก็วางแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกคุณนาทีเนี่ย เชิญคุณประชุมห้องนี้นะครับ ชื่อนี้นะครับ เดี๋ยววันเวลาเราไปกำหนดอีกทีนะครับ จากนั้นเราต้องการดูทุกๆคนในห้องประชุมนะครับ ก็กดปุ่มนี้ครับ มุมขวาล่าง toggle นะครับ หรือเราต้องการจะตั้งค่าอื่นๆนะครับ เช่น quality ของวิดีโอนะครับ หรือเราต้องการดูแบบ full screen หรือเราต้องการเซตค่าเมื่อสักครู่นี้เราเซตไปแล้ว ไม่พอใจชื่อเราเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับนะครับ ก็ประชุมแค่นี้เองนะครับ ต้องการปิดไมค์ก็กดตรงนี้ครับ ข้างล่างกลางเนี่ยนะครับ ปิด ต้องการปิดกล้องก็ข้างล่างกลางเหมือนกันนะครับ เมนูลัดนะครับ ถ้าเรานั่งอยู่ไกลคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ใช้ นะครับ การกด M ปิดไมค์ได้ หรือว่าการกดตัว V ปิดกล้องได้นะครับ เราต้องการแชร์อะไรให้ผู้อื่นทราบเวลาประชุมก็กดที่กล้องนะครับ ตรงมุมซ้ายล่างนะครับ ที่มี share your screen กดแชร์ครับ ถ้าแชร์ทั้งหน้าจอก็อันแรกแชร์หน้าต่างแอปพลิเคชันนะสมมุติเราจะแชร์เรื่องของ ไลน์ ให้เขาดูก็กดแชร์นะเพื่อนก็จะเห็น ไลน์ ประมาณนี้นะครับ หรือเราต้องการพิมพ์ข้อความแบบไม่อยากไปรบกวนผู้ที่มากำลังบรรยายอยู่นะครับ ก็พิมพ์ไหมครับ คุณกอปิดไมค์ด้วยครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ส่งไปนะครับ ก็จะไม่รบกวนผู้บรรยายนะครับ ก็แล้วก็ถ้าหยุด conference ก็ปิดนะครับ ขอบคุณมากครับ